พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องความผิดต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่สาม ครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่สาม นะครับ ได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาลโดยวิธีอันทุจริตหรือผิดกฎหมาย หรือโดยอิทธิพลของตนให้กระทำการหรือไม่กระทำการในหน้าที่อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดตามมาตรา หนึ่งสี่สาม นะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจดังนี้ครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด ได้วางหลักไว้ว่า แม้ยังไม่ได้ทรัพย์สินตามที่เรียก ก็เป็นความผิดสำเร็จแล้ว และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกหกหกทับสองห้าหกสอง ได้วางหลักไว้ว่า แม้จำเลยไม่มีเจตนาที่จะจูงใจเจ้าพนักงาน อันเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือหลอกลวง โจทก์ก็ตามผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ